ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับพี่น้องสูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับพี่น้องของงวดประจำวันที่ 15 นะครับเดือน 7 นะครับ 2564 นะครับพี่น้อง ครับผมกับเขาก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องกระบอกสนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเด้อครับผมเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง นะครับ ถ้าผู้ใดมักก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะสำหรับแนวทางหวย รัฐบาลลาวนะครับ พี่น้องกะก่อนเราจะเข้าไปรับชมของงวดประจำวันที่ 13 นะครับเนาะเราก็มาสรุปผลคร่าวๆของวันที่ 12 ก่อนนะครับพี่น้องกะบ่ลองกะได้สรุปไปรอบนึงแล้วนะครับ แต่ว่า เอามาให้พี่ๆ FC เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ครับพี่น้องกะงวดที่แล้วนะครับเนาะ บ่ลองก็ให้เด่น 5 เด่น 4 เด่น 8 ไปนะครับพี่น้องเนาะกะผลหวยลาวออกกะ989 114 นะครับพี่น้องเนาะบ่ลองก็ให้เข้า นี่ครับตัวเด่นนะครับพี่น้องเนาะตัวกลับนะครับ ผมให้ไป41นะครับเพิ่นออก14นะครับเนาะพี่น้อง เพิ่นออก14เนาะ14บนนะครับผมกาส่วน8นี่8 8นี่มาได้เข้าเด่นนะครับ เด่นชุด6ตัวนะครับเนาะ ไอ้98ล่างนะครับพี่น้อง นะครับบางพื้นที่เพิ่นก็เล่นชุด6ตัวเนาะนะครับบ่ลองให้แต่เด่นซื้อนะครับ เจาะบ่ถือนะครับ ให้87 83 81เนาะนะครับ กาส่วน5 5นี่หลุดไปนะครับพี่น้อง5บ่มีเนาะกะหลุดไปนะครับของงวดที่แล้วเนาะ ครับผมกะเดี๋ยวเข้ามารับชมของงวดนี้เลยนะครับเนาะงวดประจำวันที่ 15 นะครับพี่น้อง แนวทาง หวย รัฐบาลลาวนะครับพี่น้อง จากงวดวันที่ 15 นะครับผม เดือน 7 เนาะ64 นะครับ สูตร คัด 3 ตัวเด่น สูตรนี้ก็3งวดติดแล้วนะครับพี่น้องนะครับรอบนี้ก็จะเป็น4งวดนะครับพี่น้องนะครับผม ของวันที่ 15นี่เป็นงวดที่ 4 นะครับพี่น้องเนาะกับบ่ลองก็ย้ำก่อนนะครับ ผมกะผู้ใดยังบ่ไปรับชมก็ไปย้อนรับชมเบิ่งได้นะครับ สูตรนี้ก็คือบ่ลองจะลงไว้เป็นคลิปแรกเลยนะครับเนาะ ทุกๆงวดนะครับบ่ลองจะลงไว้คลิปแรกเลยนะครับนี่คลิปนี้นะครับผม ก็ลองไปรับชมเบิ่งได้นะครับเนาะ ผู้ใดยังบ่ไปย้อนชมนะครับผม แนวทางหวยรัฐบาลลาวเนาะ สูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับพี่น้องในงวดนี้นะครับ กะบ่แตกต่างไปจากเดิมนะครับพี่น้อง ตัวเดิมเลยนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับผม เด่น 7 เด่น 9 นะครับพี่น้อง รูด 1 นะครับพี่น้องเนาะ บ่แตกต่างจากเดิมนะครับพี่น้องนะครับ เด่น 7 เด่น 9 รูด 1 นะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ของบ่าวหลองนะครับ ส่วนจับคู่เนาะ จับคู่ก็จะมี 72 นะครับ 79 เนาะ แล้วก็ 76 นะครับผมเนาะ 72 นะครับ 79 76 นะครับพี่น้อง เลข 7 บ่าวหลองก็เขียนบ่งามปานใดเด้อครับ ส่วน 9 นะครับผม 9 ก็จะมี 98 เนาะ 93 96 นะครับ 98 93 96 นะครับพี่น้อง ส่วนเด่น 1 นะครับ เด่น 1 รูด 1 นะครับพี่น้อง ก็จะมี 16 17 19 นะครับผมเนาะ 16 17 19 นะครับ ก็ถ้าผู้ใดบ่มักที่บ่าวหลองรูดจับให้นะครับพี่น้อง ก็ลองเอาตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นตัวรูดไปจับคู่ที่ FC มักก็ได้นะครับ อย่างงวดที่แล้วก็บ่าวหลองให้รูด 8 นะครับ เพิ่นก็มาเข้า 98 เนาะ 98 ชุด 6 โตนะครับเนาะ เป็นเลขล่างนะครับงวดที่แล้ว แต่บ่าวหลองจับบ่ถืกเนาะ บ่าวหลองรูดบ่ถืกนะครับ บ่าวหลองให้แค่ 87 83 แล้วก็ 81 นะครับเนาะ นะครับ เพิ่นออก 98 นะครับ ถ้าผู้ใดสายรูดนี่ก็เพิ่นก็น่าจะมีโชคลาภนะครับเนาะ ของงวดที่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็อย่างที่บ่าวหลองบอกนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มักที่บ่าวหลองจับคู่ให้นะครับเนาะ ก็ลองเอาตัวเด่นไปจับคู่นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งนะครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับ ก็งวดที่แล้วเกือบแตก 4 ตัวนะครับพี่น้อง บ่าวหลองให้ 418 81 เนาะ ถ้าเลข 8 เป็นเลข 9 เนี่ยก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย แตกครับผม อันนี้ก็จะเป็น เลข 9 นะครับนี่พี่น้อง 791 นะครับ 791 เนาะ 916 แล้วก็ 176 นะครับพี่น้องนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ กะมักไผมักมันนะครับ ผู้ใดมักกะแคปหน้าจอไว้นะครับ ผู้ใดบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผม บ่ว่ากันเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นที่บ่าวหลองมัก ตัวเด่นที่บ่าวหลองมักนะครับ ก็จะมี 76 เนาะ จะมี 76 76 แล้วก็ 98 นะครับ 98 ส่วน 1 นี่ ส่วน 1 เพิ่นสิออกตัวเก่าหรือเปล่าพี่น้อง บ่าวหลองมักสองตัวนะครับ 16 กับ 17 เนาะ นะครับ ส่วนตัวสามตัวนะครับ สามตัวเนี่ยบ่าวหลองจะชอบ 916 นะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ นะครับ มักกะแคปหน้าจอไว้นะครับ บ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ เพราะว่าแนวทางหวยลาวกะเพิ่นกะมีอีหยังเกิดได้ขึ้นตลอดนะครับพี่น้อง ออกตัวเก่ากะมีนะครับเนาะ นะครับ สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับ ครับผม กะก่อนออกไปเนาะ บ่าวหลองกะขอกำลังใจเช่นเคยเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับผมเนาะ นะครับ หนึ่งแรงใจก็คือหนึ่งกำลังใจนะครับพี่น้องนะครับผม ครับ ก็ขอให้พี่ๆ น้าๆ ทุกคนนะครับ FC ทุกๆ คนนะครับผม ก็ขอให้มีโชคลาภกันเด้อครับผมเนาะ ก็สำหรับงวดนี้ก็บ่าวหลองก็อาจจะมีสามคลิปนะครับเนาะ บ่สามคลิปก็สี่ น่าจะมีสามคลิปนะครับ คลิปที่ 2 ก็สูตร 2 เม็ดนะครับ คลิปที่ 3 นี่ก็อาจจะเป็นเลขธูปหรือว่าเป็นเลขสรุปผลตัวเด่นนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ คัดสรรตัวเด่นมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ก็รอชมนะครับพี่น้องเนาะ รอชมนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ